สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทิชาเล็กนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ส่วนเราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เราไปชมกันเลยนะคะ
หยิบหนังสือหนูน้อยคนเก่งขึ้นมานะคะ และเปิดไปหน้า สิบห้า ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตอนที่หนึ่ง หนูหนูคนเก่ง เขียนชื่อรูปภาพที่กำหนดให้ แล้วอ่านออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ดูช่องแรกนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปกานั่นเอง เด็กๆเขียนเลยนะคะ กอากา เขียนกาเลยนะคะ กอากา ต่อไปเรามาดูรูปภาพช่องที่สองนะคะ เป็นรูปอะไรนะคะ รูปคุณตานั่นเองค่ะ เขียนเลยนะคะ ตออาตา สออีสี ตาสี ต่อไปช่องต่อไปนะคะ เป็นรูปอะไรคะ รูปกาแฟนั่นเอง เขียนเลยนะคะ กออากา แอฟอแฟ กาแฟ ต่อไปเรามาดูช่องด้านล่างนะคะ เป็นรูปอะไรคะ รูปปูนั่นเอง เรามาเขียนกันเลยนะคะ ปออูปู อีกครั้งนะคะ ดูที่ช่องนะคะ ปออูปู ช่องต่อไปนะคะ รูปอะไรคะ รูปเด็กทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ ตออาตา เอขอเข ตาเข เขียนเลยนะคะ รูปต่อไปนะคะ เขียนคำว่าอะไรคะ ตออามอตาม แอจอแจ ตามแจ ต่อไปเรามาทำข้อด้านล่างนะคะ รูปอะไรคะ เอวอเว ลออาลา เวลา รูปต่อไปนะคะ เอทอเท ยออายา เทยา ต่อไปนะคะ โอมอโม โอหอโห โโมโห ด้านล่างนะคะ เอฮอเฮ ฮออาฮา เฮฮา ทออาทา สออีสี ทาสี รูปสุดท้ายนะคะ โอถอโถ โอถอโถ เด็กๆเขียนได้กันไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบายสีได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและส่งมาให้ teacher ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ชาเล็กไปก่อน บ๊ายบาย